ยินว่าเจ้ามานี่แหละเอาลงมา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวนะคะ มื้อนี้เราอยู่ไสนี่
ตอนนี้เราอยู่บ้านหลานสาวนะครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอ
อำเภอหยัง
เมือง
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษบ้านอุ๋งอิ๋ง
มื้อนี้
วันนี้
เรามาเล่นงานอยู่แถวนี้เนาะ
มือขึ้น
ก็เลย แวะมาหา
แมนมือขึ้นเขาอยู่ โอ้หยามาหลายแท้
เมื่อคืนเราอยู่ศีขรภูมิ แต่ว่าตอนนี้เราสิไปน้ำเกลี้ยง
มือขึ้นเลยอยู่สีขอละภูมิมื้อนี้
เอา มาจากไหนไปจังไหน
ฮะสวัสดีครับ มื้อนี้
เทปมาจากทางไหนเนาะมัน
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมาต้อนรับแล้ว พ่อเอก
เมื่อคืนนี้เห็นในตารางอยู่เห็นว่าอยู่ศรีขอรภูมินะ
แม่นบ่ใกล้ใกล้
อยู่สีขอ
อันนี้อยู่เมืองจันทน์กับห่างกันอยู่
มื้อ
70 โลมั้งจับเบิ่งอยู่เมื่อคืน
จากนี้
บ่จากหม่องเมื่อคืนนี่วะ
แม่น ลอยอยู่ดิ
บ่ลอยเลยจับเบิ่งอยู่
บ่แม่นจากวงใหญ่แหม วงหนึ่ง
จากวงน่ะจาก
โอ้ห่างกันบ่
เออห่างกันมันอยู่นี่มันลอยอยู่แล้วแหละ
วงหนึ่ง
ถุงมือแม่งเส บ่อยากจับมัน อันนี้เนื้อตินี่ เนื้อเหลือแต่มื้องานพุ่นบ่
เนื้องัวเนื้องัว
เลยเสียแดดเดียวว่าติ บ่ย่างดอกทอดเอา
เอาครับไปตีเต้าไว้ให้ขายย่างหมูน่ะ
หมูใส่
หมูในถัง
ทอดเอา
พอแล้วบ่
ทอดเอาจังแซ่บ
มีข่าวใหม่เดะ อั่น
เสียดายบ่มีหนูเนาะ
ฮะ
พ่อเอกมีข่าวใหม่
มีข้าวใหม่ดิ
ข้าวหยัง
โอ้
สอดดังด่วนเลย
อาจสิได้ไปอยู่วงหนึ่งดิเดี๋ยวนี้
บ่
เออ
คำสั่งด่วน
ห่วย
มะเดี่ยวสั่งมะเดี่ยวกลับวงหนึ่งด่วน
ลั่นฟ้าขาด
บ่
<laughs>
ก็ดีแล้ว
ตีเบิดหั่นล่ะอยู่ไสก็ได้
สิได้บ่เห็นหน้าโดนน่ะ
เออ เดี๋ยวสิเฮ็ด
โอ้ยใส่ถุงมือคือเนาะ
มันนั่นกินเหนียงสิติดบ่ครับ บ่ใส่
จากเที่ยงวันไปเที่ยงคืนบ่นี่ นะ
บ่อันบ่แม่นอันเสียนนท์อยู่นี่ ขี่รถ
ที่แรกเพิ่นมานี่นั่นล่ะบัดนี้
เลี้ยวหาหนูอยู่
ก็ว่ามันสิมาอยู่นอนนี่ล่ะบัดนี้พอดีบอสโทรมารถเพิ่น อันนั้น
ขี่รถเลี้ยวหาหนูอยู่ ว่าสิ
เมื่อคืนนี้
เออ
เพิ่นก็เลยไปพุ่น เกือบฮอดสุรินทร์พุ่นนะโทรมา
ว่าทางเขาสุรินทร์ติ
ทางเขาสุรินทร์
ขึ้น โอ้ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งสิแม่นนอนแล้วล่ะอุ๋งอิ๋ง
นอนแล้ว
นอนแล้วเมื่อคืนเพิ่นลงจักทุ่มล่ะ
ลง ได้ร้อง2-3เพลงนี่แหละ
ดีขึ้นแล้วบ่คะน้อง
ดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้ล่ะสิได้ปกติกลับมาปกติ
อืมได้นอนพักหลายหลายก็ไคแหน่ดอก
บ่เพิ่นบ่ได้นอนตั้งแต่นั่นแล้ว
แม่นมื้องานมันบ่ค่อยได้พักผ่อนมื้องานน่ะ
บ่ว่าผู้ใดแล้ว
มันลากยาวก่อนงานนำนะ
แม่น
ก็เลยร่างกายก็เลย บ่ค่อยบ่ได้ไข้ได้หยังดอกแต่ว่าก็ พักผ่อนบ่เพียงพอ
แม่นเสียงมันเลยหาย
นอนน้อยนอนหน่อยมันก็สิเฮ็ดให้เป็นไปทั่วน่ะ อิหยังวะ มาเป็น
เมนูหยังนี่
อันนี้สิ เมนูทอดแม่นบ่
ทอดบ่
ทอดสิทอดเอา
ทอดเนื้อ
อยากย่างทีเดียวนี่
บ่ข้อยบ่ยากดอก กินดูแล้วเนี่ย
คนสิดีใจบ่น้อมะเดี่ยวกลับไปอยู่วงหนึ่ง
สั่งแค่วันเที่ยงคืน
มื้อนั้นก็ลาบ เป็ดนี่กินอยู่ดีมื้อนั้น
ยังหลับ
น็อกก่อนบ่คะพ่อมื้อนั้น
หืม
มื้อนั้นน็อกก่อนบ่มื้อนั้น
มื้อนั้นเจ้าเมื่อยามใดข้อยคือบ่เห็น
ผมไปนอนหลับอยู่ในรถผมนี่
บ่
มื้อขึ้นบ้านมื้อนั้นพ่อร้องเพลงเทิงหั้นนางขึ้นไปนอนเทิงพู้น พ่อบ่รู้เรื่อง
ใหญ่คือกัน
มื้อแลงเล่นอยู่ไสนี่ น้ำเกี้ยง
อำเภอน้ำเกี้ยงอยู่ห่างจากบ้านเฮาหลายปานใดกว่าบ้านพ่อเอกหลายปานใด
ตำบลเขินบ่ก็บ่ไกลเดะล่ะ
ตำบลเขินจักโลพ่อ
ตำบลเขิน บ่เกิน
20กว่าโลบ่
บ่เกิน30โลดอกว่า
เออ
แม่น
ประมาณนี้แหละ
บ่เกิน30 40
เพราะ
อยู่ใกล้บ้านอุ๋งอิ๋ง
พวกหนูจับ GPS มามันเป็นทางผ่านพอดีก็เลยชวนกันมากินข้าวอยู่พี้
บ่เกิน 30
ชวนกันมาเล่นพี้
แต่ใครชวนฮอดดีมานำซะ
เออ คือบ่โทรชวนอ้าย
เอาคือบ่เอิ้นไอ้พระเอกนิสัยดีมานำแหน่
ว่าฮอดดีอยู่ไสวะ
โทรเอิ้นเลาแหน่ โทรศัพท์เธออยู่ไส
บ่ได้เห็นหน้าโดนหรอก
อู้ยบ่แม่นฮอดแล้วติ
ฮอดก็ตีกลับมาก็ได้ตั่ว
เลาขับรถช้าอยู่
ออกมาก็ก่อนบ้านเขาผู้นี้ผู้นั้นก็ได้ อันนี้ออก
อืม
พระเอกนิสัยดี <laughs> ฮอดดีทวีศักดิ์
ซุมื้อนี้เล่น
คือ ว่านิสัยดี
<laughs> นิสัยดีเล่นนำกันเลา
ฉายาเพิ่นบ่
เทิงฉายาเทิงนิสัยเลาอีหลี
ใช้ดีอยู่
เลาเป็นคนนิสัยดีอีหลี
คือให้มันคล้องจองกันบ่
แม่น
บ่มันกินดอกวะ ป๊าดขาแม่งพ่อเอก เอามันเหนียบไว้จับเปียงนะ ฮอดไสแล้ว ฮัลโหล
ติดบ่ล่ะ
เพิ่นรับสายไป
รับแล้ว โอ้ยคิดพ้อ อยากขัวหนูไปจั่งซี้แหมขี่หาอยู่เดะว่างหั้นนี่
บ่ได้สั่งเขาไว้เด้อ
<coughs> ฮอดไส
โอ้ย
โอ้ยกลับมาบ้านอุ๋งอิ๋งนี่
มันผ่านอยู่ตัว
เดี๋ยวส่ง location ให้
โอ้ยเจ้าขี่ไกลแล้ว
เออ
ก็จับใน
ชี้กาย
GPS ก็ว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวส่งให้ลองจับเบิ่ง กำลังเห็นแนวกินนี่มันขี่ทางไกลแหม
มันมีแต่เรานี่ล่ะอ้ายบ่มีผู้อื่นดอก
เหยียบเตาตัวอย่าง
ไม่มีคนอื่นมีแต่เรา
เจ้าสิไกลไปวัง10โลนี่ล่ะ โอเค กินไปเขาอ่ะ
อากาศกำลังดีเลย
เปิด GPS ให้ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ด แนวกินนี่แหละครับวันนี้
ของหวาน
พี่เอกมื้อนี้ หลังจากที่แล้วงานขึ้นบ้านใหม่
ถังน้ำแข็งคือหลายแท้
หลังจากที่แล้วงานขึ้นบ้านใหม่
นี่ฮะมาเดียวมาเบิ่งมีหมูอยู่นี่
อุ๊ยมีหนูอยู่แป๊บเดียวค่ะนะ
หมูคือหนู
หมูบ่แม่นหนู
หมู
หมูนี่เอาไปต้มยำนี่ยังไงขามันเชื่อ ต้มยำเป็นจังไง
โอ้แม่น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 
เออ สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
ข้าวเจ้าคือข้าวเหนียว
เจ้าก็มีหุงเอา
ผัดเลยแล้วเนี่ย
เอาเฮ็ดเบิ่งเมนูหน่อย
นี่ได้กินคือผัดเผ็ดเนี่ยอยากบ่
เออ
เลามักเฮ็ดกับข้าว
อยากอยู่
เออเรามีเวลาเยอะนะครับ
นี่แหละ มีหลายอย่าง ฮะ
โอ้เนี่ยตาดิเนี่ยฮอตดิ
โอ้ยดอกหอมก็มีนี่
กินบ่เป็น
เนาะ
บ่อันนี้บ่พริกแกงเขาใหญ่นั่นบ่วะ
ดอกหอมมันจะหวานนะ
พี่แกงตำเองบ่
แล้วเอาให้มื้อนั้นแหมเห็นบ่
เออเราตำเอง เพิ่นตำเพิ่นเอามาผัดอันนั้นมื้อนั้น
เดี๋ยวเสีย ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดขาหมู
มีหลายเมนูอยู่เฮ็ดเอา
มันมีขาหมูเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดผัดเผ็ดขาหมู
ผัดเผ็ดขาหมู
เฮ็ดหลายอย่างเลยตัว
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดได้ผัดเผ็ดขาหมู
นั่นดิขาหมูด้วยน่ะ
ต้องต้มติ
ผัดเผ็ดจังได๋
บ่แม่น
มันสิเปื่อยบ่ล่ะ
เปื่อยเปื่อยข้าวเดี๋ยวมันเป็นหมูอันนั้น
บ่
มันเป็นหมูไอ้ปลา
ติ
บ่ต้มยำ กินดูบ่
ต้มยำเป็นตาแซ่บอยู่เดะเธอข้าวสวยร้อนร้อน
ต้มยำไปได้
เออ
เฮ็ดหลายๆอย่างจิล่ะต้มน้ำกันเลยตัว
ได้เบิด
ผัดพริกแกงขาหมูติ
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
<chuckles>
เรื่องเนี่ย
<laughs>
โอ้หนาว
งานมื้อแลงของวงนี้อยู่ของวงใหญ่อยู่ไสพ้อ
อยู่ท่าตุ้มครับ
ท่าตูมไกลบ่ บ่ไกล
ถ้าตูมสุรินทร์
จากนี้ไปประมาณ100 โลพอดี
นี่
อ๋อ
มันสิเป็น
ท่าตูม
นี่ละเออนี่ละตุ้ม
มันสิเป็นเนื้อมันอยู่
ท่าตูมแล้วก็มาโพธิ์ศรีสุวรรณ
นี่
แม่น
เพราะ
บ่แน่กลับมาอาจจะกันว่างสิแวะไปเล่นน้ำอยู่
โอเคค่ะ
บ่ใกล้เด้นะจากนี้ไป
มันสิมีเนื้อมีหยังมันอยู่เด้พ่อเอกเห็นบ่
เดี๋ยวส่วนพ่อนนท์ไปหาอยู่ต้องเตรียมมื้อแลง
ฮะ
ส่วนน้องไปแนวไหนไปขึ้นให้แหน่จักหน่อยแหน่
<laughs> ขึ้นไปได้
<chuckles>
เพื่อสิกลับมาก็สิได้พักผ่อนแหละก็ไปก็สิไปกับพ่อนนท์แหละ
อ้าวติอ๋อเออ อ๋อโอเค
นนเด้
เพิ่นมานี่นำตลอดนะ ไปนำกันตลอด
อ๋อแม่บีพ่อนนท์นี่บ่
แม่นๆ
โอเคค่ะ
นี่ละ
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนนี่ล่ะ